สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทดสอบรถ Honda Civic สองพันสิบสาม นะครับว่า ศูนย์กิโลเมตรเนี่ย น้ำมันหมดเนี่ยเราจะวิ่งต่อได้อีกกี่กิโลนะฮะ เนี่ย ที่เราจะถึงปั๊มตอนนี้ ขึ้นเลขศูนย์กิโลเมตรมาหนึ่งกิโลแล้วนะฮะ มาหนึ่งกิโลแล้ว จะดูซิว่าปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยอีกประมาณสองกิโลเนี่ย ผมจะไปถึงปั๊มหรือเปล่านะครับ เรามาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยผมจะทับกล้องนี้แหละอ่ะจนกว่าผมจะถึงปั๊มนะ ตอนนี้มันโชว์ศูนย์กิโลเมตรที่จอ iMid ผมนะฮะดูซิว่าเราจะถึงปั๊มหรือเปล่านะครับ ผมขับด้วยความเร็วคงที่นะประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพื่อให้มัน safe ที่สุดนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่า reserve มันกี่กิโลนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ขึ้นศูนย์กิโลเมตรแล้วนะ รอเลยครับเพื่อนๆครับ ใจหายใจคว่ำครับตอนนี้ ศูนย์กิโลเมตรที่จอ iMid ของ Honda Civic สองพันสิบสาม นะครับ จะวิ่งได้ กี่กิโลนะฮะ วิ่งกี่กิโลนะฮะ ตอนนี้ผมวิ่งมาได้ประมาณสักสามกิโลแล้วนะฮะ ที่ขึ้นศูนย์กิโลเมตรนะ วิ่งได้สามกิโลแล้ว ข้างหน้าเหลืออีกหนึ่งกิโลถึงปั๊มน้ำมันนะฮะ ผมจะวิ่งศูนย์กิโลมาทั้งหมดประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรนะครับ ผมจะทำได้ไหมฮะ มาลุ้นกันนะครับ นี่ก็คือประสบการณ์ครั้งแรกนะ ที่เราจะได้เห็นกันนะ แปดสิบนะฮะ ตอนนี้ผมยกคันเร่งแล้วนะฮะ เพื่อปล่อยรถนะฮะ <laughs> ตอนนี้ผมยกคันเร่งแล้วนะครับ ปล่อยรถนะครับ
ปั๊มน้ำมันอยู่ที่หน้า
ถ้า ถ้า ความเร็วต่ำกว่า ห้าสิบ ผมจะเข้าเกียร์ว่างนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเข้าเกียร์ว่างไม่ได้ เพราะว่า เกียร์ออโต้เนี่ย มันจะต้องมีความเร็วต่ำกว่า ห้าสิบ ถ้าปลดเกียร์ว่างที่ความเร็วสูงเนี่ย มันจะไม่มีน้ำมันไปไปเลี้ยงเฟืองเฟืองเกียร์นะ จะเป็นอันตรายต่อเฟืองเกียร์นะ ตอนนี้ศูนย์กิโลเมตรนะครับ มาได้ น่าจะเข้ากิโลเมตรที่สี่ที่ห้าแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ผม ตอนนี้ผมอยู่เกียร์ D อยู่นะฮะ อยู่เกียร์ D อยู่นะ โอเค ผมเข้าเกียร์ว่างแล้ว ผมปลดเกียร์ว่างแล้วนะฮะ
ไฟไฟเลี้ยว
ปลดเกียร์ว่างแล้ว ปลดเกียร์ว่างแล้ว ตอนนี้ผมเลี้ยวแล้วนะฮะ ปั๊มน้ำมันอยู่ห่างจากจุดศูนย์กิโลเมตรที่ขึ้น อุ้ยไม่ได้ ผมต้องใส่เกียร์ D เพื่อ เพื่อขึ้นไปนะ ผมจะเติมโซฮอล์เก้าหนึ่งนะ
แดงแล้ว ขีดแดง
อะไรแดงแล้ว ขึ้นสีแดงแล้วนะครับ ท่านผู้ชม สีแดงแล้ว รวมๆประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะครับ ที่ขึ้นศูนย์กิโลเมตร ชืบ ผมเข้าปั๊มแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมปลอดภัยแล้วนะครับ โอ้โห
เย้สี่สิบหกเย้
ศูนย์กิโลเมตร แล้วผมวิ่งมาจนขึ้นขีดแดงที่ตัว
ใจหายใจคว่ำ
empty นะฮะ ผมวิ่งมาประมาณสัก สี่ถึงห้า กิโลครับผมยังสามารถวิ่งได้นะครับ โอเค แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เต็มถังครับ สรุปคือผมรอดนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย